สวัสดีค่ะ นุกจากไฮคูลนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่เรามาไกลถึงหัวหิน เพราะว่าเรามาเยี่ยมโชว์รูมรถแห่งหนึ่งค่ะ มีลูกค้า inbox มาเยอะมากว่าออกรถยุโรปที่นี่ สามารถติดฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black Edition ได้ด้วย ที่สำคัญค่ะ มี feedback ค่อนข้างดีกับฟิล์มตัวนี้ ที่มีให้เลือกความเข้มถึง 3 ระดับ ที่สำคัญลดความเหนื่อยล้าทางสายตา ติดลงบนรถยุโรปแล้วสวยโฉบเฉี่ยว สมความหล่อของพรีเซนเตอร์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันค่ะไปค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ นุกก็อยู่ที่โชว์รูม Mercedes-Benz TST หัวหินค่ะ คุณเมธสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณนุก
ค่ะคือวันนี้ทางไฮคูลได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมโชว์รูม
ครับ
ซึ่งถือว่าเราเป็นเครือข่ายกันเนาะในการแบบทำงานร่วมกันทั้ง
ครับ ครับ
รถ Mercedes-Benz แล้วก็ฟิล์มกรองแสงไฮคูลค่ะ
ครับ
ที่ TST หัวหินเนี่ยทราบว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการด้วยเจ้าเดียวในหัวหิน
บริษัท TST หัวหินนะครับ เดิมเนี่ยจริงๆแล้วเรามีโชว์รูมรถยนต์ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับ ชื่อบริษัท TST Mercedes-Benz เป็นผู้แทนจำหน่ายของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี หลังจากนั้นเนี่ยเราเห็นความต้องการของผู้บริโภคที่มากขึ้นนะครับในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะที่หัวหินเนี่ยครับ เราก็เลยขยายโชว์รูมมาที่หัวหินครับผม
ค่ะ
โชว์รูมเราอยู่เลยอุโมงค์สนามบินมานิดเดียวครับ อยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงไปรษณีย์ใหม่ของหัวหินครับ ก็คุณลูกค้าท่านไหนสะดวกก็แวะมาเยี่ยมชมได้ทุกรุ่นเลยครับ เรามีพร้อมจำหน่ายแล้วก็มีทดลองขับด้วยครับผม
โปรโมชั่นและ service เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณนุกว่าเราก็มีโปรโมชั่นนะครับที่กำลังจะมาถึงเป็นเรื่องของโปรโมชั่นของ Motor Expo ที่กำลังจะเข้ามานะฮะ
ค่ะ
แต่ในความพิเศษต่างๆของโปรโมชั่นเนี่ยผมอยากให้คุณลูกค้านะครับเข้ามาที่โชว์รูมเราเพื่อมาสอบถามนะฮะจะได้แคมเปญที่ดีกว่า
ใครดูคลิปค่ะ เดินเข้ามาเลย อันนี้ก็จะพิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าในพื้นที่หัวหินค่ะ
ครับ
ศูนย์บริการเป็นยังไงบ้างคะคุณเมธ
ศูนย์บริการเราพร้อมนะครับที่จะ service รถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับในการบำรุงรักษาตามระยะทางนะครับแล้วก็งานสีงานประกันภัยเรามีพร้อมหมดเลยครับที่นี่
cover หมดครบวงจรเลยค่ะ
ครับ ครับผม
เรามาพูดถึงสิ่งที่เราลืมไม่ได้ค่ะ
ครับ
ฟิล์มกรองแสงค่ะคุณเมธ
ครับ ครับ
ที่นี่เลือกใช้ฟิล์มกรองแสงอะไรคะ
ที่นี่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเลือกใช้ฟิล์มที่มีคุณภาพดีครับซึ่งก็จะคือฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black Edition นะครับที่นี่เราแนะนำให้ลูกค้านะครับใช้ฟิล์มเซรามิกทุกคันเนื่องจากว่าฟิล์มเซรามิกนะครับด้วยคุณสมบัติของเขาจะมีคุณสมบัติที่กันร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยครับขับขี่นะครับสบายตาไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนครับผม
เห็นลูกค้าเดี๋ยวก่อนลูกค้ามี
ครับ
feedback กลับมาว่าBlack Edition มันค่อนข้างเข้มอะไรเงี้ยแต่อยากได้แบบความเข้มที่น้อยลงอย่างนี้แต่ว่าทางนี้มีทุกความเข้มหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ทางนี้เรามีทุกความเข้มเลยครับตั้งแต่ 40% 60% แล้วก็ 80% ครับมีพร้อมครับ
ค่ะ ตอนนี้เราถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดสนใจอยากจะออกรถค่ะเลือกใช้ Mercedes-Benz แล้วสามารถระบุได้ไหมคะคุณเมธว่าจะขอใช้เป็นฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black Edition
ระบุมาได้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็แนะนำให้ลูกค้าใช้อยู่แล้วนะครับ
จากประสบการณ์คุณเมธใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ Hi-Kool Ceramic Black Edition
ใช้ ใช้แล้วดีครับกันร้อนได้ดีขับกลางคืนได้ดีครับไม่เบลอตาแน่นอนอันนี้รับประกันได้ครับผม
อันนี้คือจุดขายของ Hi-Kool Ceramic Black Edition นะคะ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อเราฟังคุณเมธขนาดนี้แล้วค่ะ เราต้องไปดูว่า Mercedes-Benz ที่เราจะไป test กันวันนี้เนี่ยจะมีสมรรถนะแบบไหน
ครับวันนี้เตรียมเป็นรถรุ่น e220d นะครับ AMG Sport นะครับเป็นรถยนต์ E-Class รุ่นล่าสุดที่มีจำหน่ายตอนนี้เลยครับผม
ค่ะ รถคันนี้ติดฟิล์ม
Hi-Kool Ceramic Black Edition แน่นอนครับ
<laughs> Hi-Kool Ceramic Black Edition ค่ะเพราะฉะนั้นรถสวยแล้ว
<laughs> ครับผม
ฟิล์มดีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า test แล้วทั้งรถทั้งฟิล์มเป็นยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะคุณเมธ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
ครับสวัสดีครับ
test รถกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราอยู่บน รถ Mercedes-Benz รุ่นอะไรนะคะน้องเตย
e220d AMG Sport ค่ะ
ได้ยินคำว่าสปอร์ตนะแสดงว่าสำหรับวัยรุ่นหรือเปล่า
ก็เหมาะได้สำหรับวัยรุ่นเลยค่ะ แล้วก็หรือว่าวัยทำงานได้หมดเลยค่ะ e220d AMG Sport นี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็ประหยัดน้ำมันเนี่ยสูงสุดเนี่ยจากลูกค้าใช้จริงเนี่ยอยู่ที่
อืม
20 กิโลลิตร แล้วก็รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่น facelift ก็คือเพิ่งปรับเปลี่ยนโฉมมาใหม่ อย่างหน้าจอด้านในนะคะ
อืม
ก็จะเป็น touch screen ค่ะแล้วก็
อืม
ด้านในห้องโดยสารเนี่ยมีไฟ Ambient Light นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด 64 เฉดสีนะคะ
อืม
นี่ค่ะ เพิ่มความสวยงาม
อืม
แล้วก็ในเรื่องของขับระยะยาวนะคะ เรามีอย่างรถคันนี้ค่ะ เทคโนโลยี Active Brake Assist นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็คือเป็นระบบความปลอดภัยรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะแล้วก็ถ้าขับทางไกลเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ
อ๋อ
Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วอัตโนมัติ
อีกเรื่องที่ลูกค้าให้ความสนใจเนี่ยเป็นเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็หลักๆเลยจะเป็นในเรื่องติดฟิล์มค่ะสำคัญมากเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้พี่อยากรู้ว่าคันนี้ที่เรากำลัง test กันอยู่ค่ะน้องเตย ติดฟิล์มรุ่นอะไรคะอันนี้พี่ถามเลย
แน่นอนค่ะก็ที่โชว์รูมนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็จะเป็นฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black ค่ะ
โอ้โห ตัวนี้ยอดเยี่ยมมากนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมที่สนใจ Mercedes-Benz แล้วก็มีการถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่า Hi-Kool Ceramic Black ฟิล์มเพชรจ้านั้นมีอยู่ในโชว์รูมรถยุโรปหรือเปล่า เราขอบอกเลยค่ะ โชว์รูมที่ TST หัวหิน
ใช่ค่ะ
มี Hi-Kool Ceramic Black รอคุณผู้ชมอยู่ สามารถมาตัดสินใจติดต่อออกรถที่ TST หัวหินที่นี่ได้นะคะ Black Edition นั้นนะคะ สมรรถนะคือดำนอกสว่างในผู้ชมดูจากความชัดเจนได้เลยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เราติดอยู่เป็นความเข้ม 40%ค่ะ รหัสอะไรคะน้องเตย
CB 35ค่ะ
ค่ะ
ทุกความเข้มเลยอะค่ะ ลูกค้าก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือป้องกันความร้อนได้ดีนะคะ กันรังสี UV ได้ 99%อย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยอะค่ะ เวลาลูกค้าเนี่ยจะใช้งาน Easy Pass GPS หรืออะไรเงี้ยค่ะ ผ่านฉลุยไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วก็ป้องกันความร้อนได้ดีอันนี้ confirm ค่ะ
ตอนนี้ TST มีโปรโมชั่นอะไรให้คุณลูกค้าบ้างไหมคะ
จะเป็นโปรโมชั่นของงานมอเตอร์โชว์นะคะ ทั้งส่วนลดนะคะ แล้วก็ของแถมบัตรเติมน้ำมันนะคะ ตอนนี้ก็คือมีเยอะมากค่ะ
อันนี้น่าสนใจมาก ๆสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังสนใจรถยุโรปรุ่นMercedes-Benz นะคะ รุ่น E220D แล้วก็ที่สำคัญมีทุกรุ่นที่
ทุกรุ่นค่ะ ใช่ค่ะ
TST เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ก็คงได้รับชมกันเต็มอิ่ม ทั้งสมรรถนะของรถ แล้วก็สมรรถนะของฟิล์ม ยังไงทุกคนนะคะที่ดูจากคลิปนี้นะคะ มีโอกาสสนใจเข้าไปชมรถนะคะ แนะนำว่าให้เข้าไปที่ Mercedes-Benz TST หัวหินนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเจ้าเดียวในหัวหินเลยสำหรับฟิล์มกรองแสงค่ะ คุณลูกค้าที่ต้องการที่จะออกรถ Mercedes-Benz เราก็เลือกใช้ฟิล์มกรองแสงที่มีคุณภาพ แนะนำ Hi-Kool Ceramic Black Edition ค่ะ โอกาสหน้าเราจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวมาชมกันอีกทีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ